วันนี้เนี่ยเราจะพาเจ๊เปรี้ยวเนี่ยไปออกเดทเจ๊เปรี้ยวแล้วก็ไงเนี่ย อุ้ยเปรี้ยว ก็ไง
เสียว
เสียวอะไร
เอาอ่ะมันใช่เรื่องตลกไหมเนี่ยกูจะไม่มาร้านแล้วนะ
ฮัลโหลครับ
พี่มารับหน่อย ไม่ขึ้นไหม
ก็สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะพาเจ๊เปรี้ยวเนี่ยไปออกเดทนะครับทุกคนตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยเรายังไม่เคยออกเดทเลยใช่ไหมเจ๊เปรี้ยว
ใช่แล้วค่ะทุกคน
เราคบกันมาเนี่ยก็เกือบกี่ปีแล้วนะ
8 ปี
7-8 ปีนะครับทุกคนเลยก็นานอยู่นะครับซึ่งเราเนี่ยไม่เคยออกเดทเลยสักครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะสานฝันให้กับเจ๊เปรี้ยวนะครับทุกคนไปเราขอเดินทางไปที่ห้างกันเลย let's go เจ๊เปรี้ยวพร้อมที่จะกลับไปเจอสถานที่ที่เราเจอกันครั้งแรกไหมเตรียมสมัยเที่ยวเนี่ยพร้อมหรือยัง
พร้อมมากเลย
ตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนที่เราสองคนจะได้ไปออกเดทนะคะ
ไม่ว่าพาไปตอก เลย
ชอบเลยตอบที่ไหนอะ
พาเจ๊เปรี้ยวไปตอกสดๆ <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงที่ห้างเดอะมอลล์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับทุกคนไปที่ไหนก็ดี
ห้องน้ำจ้า
เข้าห้องน้ำครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่ที่เรามากันครั้งแรกนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เรามาห้างเดอะมอลล์อ่ะแบบ feel นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นที่ไหน พาเจ๊เปรี้ยวไปร้องเพลงดีกว่าซึ่งตอนที่เรามาเรียนในเมืองแรกๆเนี่ยเราก็มาเที่ยวห้างเดอะมอลล์นี่แหละสมัยเรียนเราไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนะครับทุกคนเราอยู่แต่บ้านซึ่งทางบ้านเจ๊เปรี้ยวเขาไม่ให้เจ๊เปรี้ยวออกมาเที่ยวแล้วทุกคน <laughs> ซึ่งเราเพิ่งได้เที่ยวครั้งแรกก็ตอนที่เรียนเทคนิคนะเจ๊เปรี้ยวเรียนสารพัดช่างนะครับผมเดี๋ยวเราไปร้องคาราโอเกะนะมาดูกันซิว่าเสียงเจ๊เปรี้ยวเนี่ยจะเหมือนหมาหอนหรือเปล่านะ <laughs> ซึ่งเจ๊เปรี้ยวไม่เคยร้องเพลงให้ใครฟังเลยนะครับทุกคน ไม่สองเหรอ โอ้ เกิดที่ผ่านนี้ <laughs> เขาบอกว่านักเรียนนักศึกษาให้บ่ายสองนะจบเลย
โอ้โหทุกคนอุตส่าห์ว่าจะมาร้องเพลงให้ FC ดูสักหน่อยอดเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปร้องที่บ้านกันแล้วกัน
เสียดายมากทุกคนเกือบจะได้ฟังเจ๊เปรี้ยวร้องเพลงซะแล้วซึ่งเกิดมาเนี่ยบ่าวอามก็ไม่เคยฟังเจ๊เปรี้ยวร้องเพลงเลยนะครับเคยแต่เห็นเจ๊เปรี้ยวหอนจะรั่วและตอนนี้เราก็ warp มาที่ห้างเทอร์มินอลโคราชนะครับเราจะไปขึ้นหอคอยของห้างเทอร์มินอลนะครับซึ่งสมัยนั้นเราก็ไปเหมือนกันนะครับผมแต่เรามาในชุดเล่นไม่ได้มาในชุดนักเรียนนะครับผมแต่เราขึ้นไปย้อนวัยสักหน่อยนะครับว่าเจ๊เปรี้ยวเนี่ยจะกลัวความสูงหรือเปล่าไปกันครับทุกคน let's go
ไปเราจะนะคะทุกคน
อันนี้เราไม่เคยกินสเวนเซ่นเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาคือเอาตรงๆเลยไม่เคยกินจริงๆนะครับผมเจ๊เปรี้ยวก็ไม่เคยกิน <laughs> เดี๋ยวไปสั่งสเวนเซ่นนั่งกินชิวๆสักคำนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับผม มาปล่อยมันก่อนนะ อิจฉาดิเพราะไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะมึงไม่มีแฟนไงมึงก็อิจฉาเป็นธรรมดาแหละ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเจ๊เปรี้ยวเนี่ยไปคีบตุ๊กตานะครับทุกคนมาดูกันซิว่าเราเนี่ยจะคีบตุ๊กตาได้หรือเปล่าคิดว่าคีบได้ไหม
ไม่ได้เพราะทุกครั้งที่คีบมาค่ะเจ๊เปรี้ยวก็ไม่เคยได้นะคะเอาเงินที่เราคีบแบบไปซื้อกันดีกว่าทุกคนว่าไหม
เดี๋ยวเราพาเจ๊เปรี้ยวไปดูวิวสุดสวยนะครับผมซึ่งเจ๊เปรี้ยวเกิดมายังไม่เคยเห็นนะครับมันเป็นประสบการณ์ไงเราต้องเข้าไปดูอะไรเงี้ย พึ่งกระจก
รอ
มันไม่พึ่งกระจกเหมือนที่โฟไปไงเห็นที่โฟไป
ก็ให้พี่พาลงไง
ชั้นทีนี่ชั้นทีถึงแล้ว พร้อมหรือยัง ไปครับผมนี่เป็นไงเป็นไง ไง
ก็ธรรมดา
นี่คือวิวโคราชนะ
มองเห็นหมดเลยไหม ไอ้อยู่ไหนเนี่ย
บิ๊กซีไงนี่บิ๊กซี
อุ้ยเสียว
อ่ะ เฮ้ย เปรี้ยว อ๋อ
มาเถอะ
เฮ้ยแล้วลงไงเนี่ยฮะเฮ้ยมันลงไง ฮะ
เดี๋ยวพี่เข้ามาแล้ว
พี่เขาไม่มารับโด อ้าวเจ๊เปรี้ยวแล้วกลับไงเนี่ย อุ้ยเปรี้ยว
โอ้มาเถอะ
กลับไง
กูเสียว
เดี๋ยวอะไร ลงหู ไปเลย คือเจ๊เปรี้ยวกลัวทุกคนเจ๊เปรี้ยวกลัวความสูงนะครับผมนี่นะครับวิวโคราชนะครับทุกคนเป็นไง วิวโคตรสวยดูดิ เนี่ยทุกคนวิวโคราชนะครับผม โหบรรยากาศ
แล้วเราลงยังไงนะ
มึงก็โทรตามพี่เขาทัวร์
เอาเร็วๆเว้ย ช่วยมาทำแค่ เอาเร็วๆเขาบอกว่าห้ามกด
ก็ห้ามกดลิฟต์ไง
เอาเร็วๆ
ก็รอสักครู่ไม่เห็นอ่านหรอ
เอาอ่ะมันใช่เรื่องตลกไหมเนี่ย โอ้ย กูจะไม่มาร้านแล้วนะ
น้องอิงออนช่วยเจ๊เปรี้ยวด้วย เขาขึ้นมาเขาขึ้นมา
แล้วมันเขาจะ
มึงกลัวอะไรเนี่ย
กูกลัวแล้วเนาะ
คิดถึงพ่อนะ
เองมาสองคน
ผักก็มี
เอาไปเถอะ
รอพี่เขาแป๊บนึง
เราทำไงอ่ะ
รอพี่เขาแป๊บนึงพี่เขาขึ้นมา
โอ้ใครเราอ้าวไม่เป็นงี้แล้ว
ฮัลโหลครับ
พี่มารับหน่อย
ฮัลโหลครับ
เอา
กูก็ฮัลโหลเขาอยู่เนี่ยมึงจะรีบไปไหน
กดไหม
เปรี้ยวอย่ามือบอล
เอา ยังกลัวนะ ไม่ขึ้นไหม ยังกลัวพี่
อยู่โคราชสวัสดีนะ พี่เขาขึ้นมา
มึงโทรหาพี่เขาอยาก
เออ ไงขอบคุณพี่เขายัง
กลัวมากเลย
ขอบคุณพี่เขายังนะพี่เขามารับแล้วเนี่ยมึงร้องทำไม
โอ้ยดีใจมากเลยพี่เขามารับ
ฉากไฮไลท์ตอน นี่ใจอะไรในคลิปเนี่ยจะร้องไห้ ทุกคนเจ๊เปรี้ยวร้องไห้นะครับกลัวความสูงนะทุกคน
หัวใจก็ไหว
เมื่อกี้เนี่ยเจ๊เปรี้ยวรู้สึกไงวะขึ้นไปบนหอคอยอ่ะ
หัวใจก็ไหวเลยทุกคน
เดินบ่าวอาร์มหลอกขึ้นไปบนลิฟต์นะทุกคนจะรั่วเลยนะครับทุกคน
เกือบจะเป็นลมเลยทุกคน
ไม่เอาไปลงข้างบนนู่นเราจะได้โทร169มารับไงและนี่ก็คือสถานที่ที่เราเนี่ยชอบมาเจอกันนะครับทุกคนทุกๆวันหยุดเนี่ยเราจะพาเจ๊เปรี้ยวมาที่นี่นะครับทุกคน ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าเราสองคนเนี่ยมาทำอะไรที่กระท่อมฮันแน่ <laughs> กระท่อมนี้แหละที่เรานัดเจอกันครั้งแรกตั้งแต่เรียนมานะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยตอนนั้นก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าต้องแยกย้ายเข้าไปเรียนในเมืองใช่ไหมเราก็นัดเจอกระท่อมนี้เป็นกระท่อมสุดท้ายนะครับทุกคนสถานที่ที่เราสุดประทับใจนะครับผมไม่ต้องถามแล้วว่าประทับใจเรื่องอะไรนะครับผมประทับใจเรื่องอะไรครับ
ประทับใจเรื่องความเงียบสงบสบายเย็นสบายนะคะทุกคนเราไม่ต้องไปที่รีสอร์ทเลยค่ะเย็นสบาย feel ธรรมชาตินะคะทุกคนไม่ใช่นะคะทุกคนเจ๊เบี้ยวชอบก็คือมันเงียบดีค่ะแล้วก็มานั่งพูดคุยกันอะไรเล่นๆไปนะคะทุกคนเรามากับเพื่อนเราด้วยนะคะเราไม่ได้มา2คนนะคะทุกคนเราไม่ได้มา2ต่อ2นะคะเรามีเพื่อนมาด้วยนะคะซึ่งเรามาทำรายงานกลุ่มตรงนี้กัน
ก็อยากให้รู้ว่าตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยเรามาที่ไหนกันบ้างตามที่บอกนะครับคือในคลิปนี้มันบอกไว้หมดแล้วว่าเราไปที่ไหนกันบ้างนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีอีกหลายที่ต่างจังหวัดที่เราไปด้วยกันนะครับแต่เราไม่สามารถไปในวันนี้ได้นะครับทุกคนก็นี่แหละครับการออกเดทของเจเปียวกับบ่าวอาร์มสมัยเรียนนะครับก็อยู่กันแค่นี้เลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนานๆทีจะเจอกันนะเพราะว่าเจเปียวเนี่ยเขาไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วผมเนี่ยก็ทำงานด้วยนะครับทุกคนใช่ไหม
ใช่
เราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันหรอกนานๆทีเอาง่ายว่าปีนึงอ่ะเจอกันแบบว่าชุดเล่นอย่างเงี้ยกี่ครั้งวะปีนึงเจอกันไม่ถึง10 ครั้งหรอกมั้งส่วนใหญ่จะเจอกันที่แค่โรงเรียนแล้วก็ตอนทำรายงานกลุ่มนะครับผมประมาณนั้นเลยไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกเอาตรงสมัยเรียนคือมันยุ่งยุ่งมากยุ่งจริงๆแบบผมก็ทำงานประจำด้วยหรืองานพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยเพื่อแบบหาค่าขนมให้เจเปียวไปโรงเรียนนะครับผมเจเปียวแม่งชอบขอตังค์บ่าวอาร์มนะครับตอนสมัยเรียนนั่นแหละครับนี่คือเรื่องราวชีวิตของเราทั้งหมดในสมัยเรียนนะครับผมในปัจจุบันก็ถ่ายคลิปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับผมชิวๆนะครับชีวิตเราไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน กว่าจะสบายนะครับต้องลำบากมาก่อนนะครับทุกคนก็ฝากถึงน้องๆ FC นะครับที่มีแฟนหรือว่ากำลังจะมีแฟนในสมัยเรียนนะครับก็คิดดีๆ เลือกดีๆนะครับผมอย่าพลาดก็พอนะครับแค่นั้นเลยถ้าพลาดมาเนี่ยคืออนาคตคุณจบนะครับผมแนะนำว่าถึงเวลาเหมาะสมอะเดี๋ยวเนื้อคู่ก็มาเอง ไม่ต้องเป็นต้องไปวิ่งหานะครับถ้าคนมันจะใช่อ่ะอยู่ตรงไหนก็ใช่อยู่ดีแค่นั้นเลยถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวอามตอกสดด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเราจะพาเจเปียวไปไหนไปทำอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปแกล้งทำอะไรก็รอดูได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคลิปต่อไปต้องสุดกว่านี้แน่นอน อาจจะเป็นลั่นหรือว่าแกล้งเจ๊เปรี้ยวก็รอดูอีกทีนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย